ปู่กราบนมัสการปู่
โอ้ยเมื่อวานเห็นเบิ่งกันเขาสิม่วนเนาะโยมแม่คือสิลาบสิรวยเนาะ
นมัสการค่ะ ใครอยู่ปู่
เห็นแซวแซวกันเบิ่งไลฟ์สดเมื่อวาน
พอได้ป่นอยู่ พอได้ป่นอยู่ปู่
เห็นไลฟ์สดอยู่นั่นคือฮอดโยมแม่กินแดเนาะลงสาตื้ม
แม่นอยู่จ้า
โอ้ยเลขหมานเด้อเลขบอก บอกว่าซื้อกันนะเด้อหกศูนย์ศูนย์หกเดี๋ยวไปถิ่มเด้อก็ยังบอกดู
บ้านเลขที่ว่าที่ปู่ฝันเกี่ยวเนาะ
เออ
เลขเก้าศูนย์
เลขเลขหายไปกับเขาต้องตรงเองฟันธงหายกับศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งเนาะ
ปู่หมาหลายว่าปู่ศูนย์หก
บ่มีผู้ใดเขามาหาหมู่บ้านเลยหลานชายว่าเขาซื้อให้นำ
ได้จักหมื่นละปู่
โอ้ยไม่ได้มันบ่เล็กภาษาเล็กน้อยวัยรุ่นเนาะบอกมันซื้อมันซื้อให้ห้าสิบบาทนั่น
ครับ ปู่ก็ให้ตรงให้แม่นอยู่เด้อละศูนย์หกปู่แต่คลิปแรกพุ่นน่ะ
โอ้ยเสียดาย เลขเขางาม นี่ก็ได้แล้วเลย หัวจะบ่หายเลขไทยก็คือหายมือหลังวันพระ
ครับพุ่นลาไทยค่อยเอาเอาลาวไปเรื่อยๆเก็บลาวไป ให้พี่น้องเพิ่นได้กู้ขึ้น ปู่
แล้วเป็นหยังไม่พอข่าวสามตัวหายเมื่อคืนผิดตัวเดียว
ครับ
เขามีทุน
ติดตัวเดียวปู่บ่บ่ให้ตัดสี่สามเนาะ ปู่ให้สี่สามหกบ่แม่นบ่ปู่
เหรอที่สามเจ็ดก็มีจะไปหาย
แต่ว่างบ่ให้
เออ ว่ามันยันมันหลายตัว
ครับ
นี่เรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้ได้ไปปู่
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยสิบสองหางคือเก่า
สิบสองหางคือเก่า
โยมเดี๋ยวละมัดเราโทรมาเมื่อวาน
อ้าวเพิ่นโทรมาหาข้าน้อยแต่มื้อพูนข้าน้อยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำข้าน้อยไปอัดคันแท้นา
เราโทรไป โทร ว่างวันศุกร์แล้วก็โทรเขาหาโยมพอสองเทื่อก็บอก
ครับแม่นอยู่ ข้าน้อยบ่ได้รับเล่าบาดนี้
ว่าง วันจันทร์เลื่อนโทรสองสามเที่ยวก็บ่ได้รับอีกแล้วว่ะ แล้วโทรมาเล่นน้ำอยู่หมู่บ้านน่ะตอนเลขออก
ครับ เพราะว่าหนึ่งบ่ได้ปิดเสียงสองบ่ได้ถือโทรโทรศัพท์ลงไปนำ
แล้วแล้วยากบ่บ่รับสายหนูด้วย
ยากแล้วปู่อัดคันแท้อัดน้ำฝนตก
นึกว่ากับเขารู้เราบอกแล้วว่าเราให้ หลวงพ่อนั่นนะไปปล่อยซ่องอย่าง หลวงพ่อ พิษณุโลกบอกเราบอกให้หลวงพ่อพิษณุโลกปล่อยแล้ว
ครับ
โทรหาปล่อยห้าบอกรับสายก็ให้ หลวงพ่อนั่นแหละโอ้โทรมาเล่นนั่นจะมาดูตัวสองมือก็โทรมามือนึงก็โทรมา นะโยมพ่อเอาตามเรื่อง
ครับผม
โยมแม่ก็สิได้ทั้งลอตเตอรี่วะเห็น
ได้ลอตเตอรี่อยู่ปู่
นี่
ไปคืนเงินมาเรียบร้อยแล้วปู่
เมื่อลำบากไปคืนหนอยู่นี่สิออกปั๊บ
ได้แต่ทุนขึ้นล่ะปู่
น้ำมือ แรงเข้าก็แรงมาส่งหอดวัดเลยบ่ถึกนะ
ครับ
ก็ได้เท้าโดนได้หละอยู่นี่นะ อ้าว วิ่งศูนย์กับสี่นั่น
วิ่งศูนย์วิ่งสี่
ศูนย์สี่สาม สี่สามศูนย์นั่นวิ่งไปเลย
วิ่ง วิ่งศูนย์วิ่งอย่างไรก็ปู่
สี่สามศูนย์เลขสามโถนั่น
วิ่งศูนย์วิ่งสี่ วิ่งสามมันบ่ปู่
เออเขียนไปเลยสี่สามศูนย์นั่น
โอ้มันขึ้นหลายตัวแต่วิ่งเอาให้เพิ่นเรียกเพิ่นจับคู่เอาเองก็แล้วกัน
แต่เลขมันตัวเดียวนั่นแหละมันเด่นอยู่หันเลขสามบ่เดือกศูนย์สองตัวนั่นแหละรูดไปเลย
เลขเด่นศูนย์สามศูนย์สี่สามได้ เอฟ ซี นะครับอย่า อย่าสับสน
ตัวใดมากตัวใดก็จับเอาของอยู่หันแหละ
ครับผม
อ่า สองตัว
สองตัว
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
สาม เจ็ด สามแปด สามเก้าครับ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
แปดสองเก้าสองเจ็ดสอง
แปดสอง เก้าสอง เจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์แค่นั้นแหละ
หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์
สามตัว
สามตัวมีอยู่บ่ปู่
มีสี่หาง
สามตัว
เอาเน้นๆปู่เอาเน้นๆจ้าๆอย่าหลายตัวปู่
เก้าห้าศูนย์กับเก้าสี่ศูนย์
ตัวใดก็ปู่
เก้าห้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์
เก้า ห้าศูนย์ เก้า สี่ศูนย์
เก้าสามแปดเก้าสามเจ็ด
ตัวใดก็ปู่
เก้าสามแปดเก้าสามเจ็ด
เออ
เก้าสามแปด เก้าสามเจ็ด
นั่นละคู่เน้นมาเลยละสี่คู่นั่น
เน้นคู่ใดปู่
ชุดเต็มบ่ปู่ โอ
เน้นหางตัวนั้นสี่ตัว
้ ชุดเต็มตัว
ห้าศูนย์สี่ศูนย์แล้วก็สามแปด สามเจ็ด
ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามแปด ตัวใดอีกปู่
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
แล้วเน้นหาหาหางมาแล้ว
เห็นหาหางยังตัวใดปูยังยังมีสี่หนึ่งสามเจ็ดบ่
สามเจ็ดสามแปดเด้อ
โอ้ครับ สามเจ็ดสามแปด สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
อ้าวมาพิจารณาเบิ่งทวนเบิ่งโยมพ่อ
ครับเอาสำหรับแนวทางตำลาว ปู่เสือ
เด้อปู่เสือเด้อเงินมากัดกระเป๋าเด้อโยมเอ้ย
ครับได้คู่มือได้คู่งวดคู่นะ สามตัวเอาสามตัวก็ได้ที่ฟัง เก้าห้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์ เก้าสามแปดเก้าสามเจ็ดขีดเส้นใต้คู่ใดปูสามตัวนี่
ขีดเส้นใต้ห้าศูนย์สี่ศูนย์น่ะ
เก้าห้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์ แม่นบ่ปู
เออบัดผู้ใดแล่นตัวเดียวก็แล่นศูนย์ครับสี่เลย
ครับ
ผู้ใดมักศูนย์ก็เอาศูนย์ผู้ใดมักสี่ก็เอาสี่เท่านั้นแหละ
ครับ อ้าวสองตัวสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งแปดสอง เก้าสองเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ขีดเส้นใต้สีแดงสามเจ็ดสามแปดสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ถูกต้องบ่ปู
ต้องแล้ว
ครบยืนบ่ปู
เบิ่งกับพิจารณา เบิ่งเด้อซี่เบิ่งกับพิจารณาเจ้าของ ก็ซื้อก็ซื้อบ่พอซื้อก็ผ่านนะโยมพ่อ
ครับผม
ก็แค่แนวทาง แต่มันก็ผ่านยากคือกันเด้อ
ครับ
ช่วงมันเข้ามันก็เข้าตลอดแต่ช่วงบ่เข้าก็ นั่งโจโคอยู่ซื่อๆเด้
ครับมีเขามีหลุดแล้วเนาะปูเนาะ
ธรรมดาแนวทาง
เป็นของธรรมดานะครับ
เอาเบิ่งแล้วพิจารณาก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้โยมพ่อโยมแม่นั่นแหละ แม่นัดเงียบเนาะแม่นัดโทรไปหา
ครับ
สาวเยอรมันในเด้อแม่นัด
หยังก็ปู่
มันโทรขึ้นบ่ได้แม่ปูมีแต่
โทรไปหาสาวเยอรมันในเด้อเราจมหาอยู่
สาวเยอรมันบ่
โทรขึ้นบ่ได้มีแต่เราโทรมาได้อย่างเดียว
ให้จมหาอยู่ไปหาแล้วเนาะโทรมาบ่รับสายจะเตือนแล้ว
<laughs> อ้าวสาวเยอรมันเจ้าโทรมาหาข่อยได้เด้อมื้อนี้ข่อยนั่งเฝ้าโทรศัพท์ มื้อที่เจ้าโทรมาข่อยบ่ได้เฝ้าโทรศัพท์ข่อยบ่สามารถสิโทรขึ้นหาเจ้าได้เด้อสาวเยอรมันในคลิปนี้ล่ะ คันฟังแล้วก็อย่าลืมโทรมาเดี๋ยวนี้เลย
เออเออ เออขอเจริญพรโยมพ่อท่านนั่นแหละ
ครับ สาธุสาธุ
จ้าปู่
สุขภาพแข็งแรงเด้อโยมพ่อโยมแม่
ปู
ค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุ